ถ้าเราคิดว่าชีวิตคือการเดินทาง เราล้วนแต่รอคอยอยู่ที่ terminal ใด terminal หนึ่งเพื่อจะเดินทางต่อ ระหว่างที่เรารอที่พักข้างทางของเราเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบไหน ผมชื่อ Angkrit Ajchariyasophon นะครับ เป็นศิลปิน และปีนี้ได้รับเกียรติให้เป็นกรรมการการประกวดงานออกแบบเชิงทดลอง ARX ครับ ในทางศิลปะแล้วเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสมมติฐานนั้นน่ะผมอาจจะใช้คำว่าจินตนาการ จริงๆแล้วจินตนาการมันจะนำไปสู่คำถาม ซึ่งคำถามเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความสงสัยใคร่รู้ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ตั้งแต่เด็กคือเราจะสงสัยสิ่งที่เราไม่รู้ มันเป็นกระบวนการสั่งสมความรู้ของมนุษย์อ่ะ มันต้องเริ่มจากความไม่รู้จากความสงสัย ตั้งคำถามจินตนาการถึงความเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเรามีคำตอบสำเร็จรูปหรือตั้งธงไว้แล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์สำหรับงานสร้างสรรค์ แต่การที่เราหลงทางการที่เราไม่รู้การที่เราค้นคว้าการที่เราทดลอง อันนี้ต่างหากที่ทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้เกิดขึ้น เราต้องไม่หยุดที่จะสงสัยต่อ หรือไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ลองทำซ้ำดูซิว่ามันจะได้คำถามเหมือนเดิมไหมมันจะได้คำตอบเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนบริบทไปมันจะยังมีคำตอบเหมือนเดิมไหม คือคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก คือคำว่าประเด็นร่วมสมัยเนี่ยเราคุ้นชินอยู่แล้ว ว่าประเด็นร่วมสมัยของเราเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องความเป็นมนุษย์ต่างๆใช่ไหมฮะ แต่สำหรับผมเนี่ยงานศิลปะหรืองานสถาปัตยกรรมใดๆก็ตามที่เปิดเป็นสาธารณะเนี่ยมันควรจะมีความเป็นสาธารณะ หมายความว่าคนที่เข้าไปในนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกเท่าเทียมกัน หรือมันควรจะเป็นไปเพื่อส่งเสริมคนที่ไม่มีอำนาจ ให้มีความรู้สึกว่าไม่ได้ด้อยกว่า หรือมีความเท่าเทียม ไม่ใช่อำนาจในเชิงพลังหรืออะไรแบบนั้นอย่างเดียว อำนาจในทุกๆมิติ ในเมื่อมันเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะ มันควรให้มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกถึงความเท่าเทียมในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คือมันมีพื้นที่บางพื้นที่ที่คนบางคนเข้าไปแล้วรู้สึกกระดากหรือรู้สึกขัดเขิน การออกแบบสาธารณะมันควรจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนเข้าไปโดยรู้สึกว่าเป็นเจ้าของได้ ถ้านักออกแบบสามารถแก้โจทย์ตรงนี้ได้เนี่ย มันจะมีพลังมากในการส่งเสริมความเป็นมนุษย์ โจทย์มันก็มีความขัดแย้งด้วย คือคำว่า liminal มันเกี่ยวกับคำว่าอยู่ระหว่างใช่ไหมฮะ แต่ terminal มันเหมือนจุดสิ้นสุดอะรู้สึกว่ามันไม่มีเจ้าของดี มันไม่ใช่บ้านที่จะอยู่ถาวร มันไม่ใช่จุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด terminal เนี่ยจุดสุดท้ายเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องตาย แต่ในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ระหว่างที่เรารอ หรือระหว่างที่เรากำลังเดินทางเนี่ย ที่พักข้างทางของเราเนี่ยมันคืออะไร